สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Autodeft ทุกคนนะฮะ คลิปนี้นะถือว่าเป็นวันพักผ่อนนะฮะของทีมงาน Autodeft ของเราทุกคนนะฮะ โดยวันนี้ครับผมและน้องท็อปนะครับจะออกไปหาที่พักผ่อนกันสักหน่อยนะ หลังจากที่เราได้ตระเวน Review รถนะฮะแล้วก็พาชมรอบคันรถใหม่กันไปหลายคันแล้วครับ
ใช่แล้วครับพี่เอิร์ธดังนั้นครับวันนี้ครับเราจึงตกลงกันว่าจะขับรถท่องเที่ยวกันสักหน่อยครับก็ใช้เวลาไม่นานครับไปกันแบบเช้าเย็นกลับแต่บังเอิญว่าความเห็นของเราทั้งสองคนครับยังเป็นการเดินทางเนี่ยที่ออกไปคนละแนวกันสักหน่อยครับเพราะผมเองเนี่ยอยากไปขับรถท่องเที่ยวแบบเส้นทางภูเขาแบบสนุกๆครับ
แต่ผมเองครับก็อยากจะออกไปเส้นทางแบบออฟโรดกันนิดหน่อยนะฮะเพื่อว่าจะไปจบปลายทางกันแบบที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสองเส้นทางจะไปด้วยกันได้นะเพราะทริปนี้ครับเราจะไปกับรถคันเดียวกันนะฮะแต่จะมียาง Continental Cross Contact AX6 นะฮะมาเป็นตัวช่วยในการเดินทางของเราให้ราบรื่นนั่นเองครับ
สำหรับยางรุ่นล่าสุดครับของ Continental อย่าง Cross Contact AX6 ครับก็เป็นยางประเภท All Terrain ครับที่รองรับการใช้งานได้ทั้งแบบ On Road แล้วก็ Off Road ผลิตด้วยเทคโนโลยีคุณภาพสูง มีการออกแบบแก้มยางในระดับพรีเมียมครับแล้วก็ยังช่วยครับให้มีความสวยงามและดุดัน เหมาะสำหรับการใช้งานบนรถกระบะหรือรถ PPV ครับที่มีการใช้งานทั้งแบบบนทางเรียบทางฝุ่นหรือ Off Road ด้วยเป็นประจำครับ
แล้วถ้าเรามาดูการออกแบบของตัวยางนะครับ เราจะเห็นได้เลยครับว่า Continental Cross Contact AX6 รุ่นนี้นะฮะจะมีเนื้อยางป้องกันขอบล้อนะฮะหรือเรียกว่า Rim Protection นะครับที่จะช่วยปกป้องผิวยางนะฮะแล้วก็ขอบล้อนะฮะจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากตัวขอบถนนนะครับแล้วก็สิ่งอันตรายที่อยู่บนท้องถนนด้วยนะครับรวมถึงสิ่งกีดขวางนอกถนนด้วยนะครับช่วยให้อายุการใช้งานของยางเนี่ยครับอยู่ได้นานขึ้นนะครับเสียหายได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยปกป้องการเกิดอุบัติเหตุจากยางระเบิดหรือแตกได้มากขึ้นอีกด้วยครับ
และนี่ครับก็เป็นเหตุผลที่ว่ายาง Continental Cross Contact AX6 ครับถึงได้มีไอคอนรูปโล่เกราะและเกียร์เพื่อแสดงถึงการปกป้องรับประกันความปลอดภัยสูงสุดบนท้องถนน และการหมุนของเกียร์ครับเพื่อแสดงถึงประโยชน์ใช้สอยประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยมในการใช้งานทั้งถนนออฟโรดและออนโรดในรูปแบบเปียกและแห้งทั้งหมดเลยครับ
แต่ของแบบนี้นะครับมันต้องใช้งานจริงครับถึงจะรู้ว่าดีจริงหรือเปล่านะฮะว่าแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
ถึงแม้ว่ายาง Continental Cross Contact AX6 จะเป็นยางในประเภท All-Terrain ที่มีดอกยางหนามากกว่ายางประเภท Highway Terrain ซึ่งควรจะมีเสียงดังมากกว่าในช่วงการใช้งานบนถนนที่เรียบเป็นปกติ แต่เมื่อมาใช้งานจริงแล้วครับ กลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เสียงยางที่ดังเนี่ยแทบไม่แตกต่างกับที่ผมเคยใช้งานยาง Highway Terrain มาก่อนหน้านี้เลย นั่นเป็นเพราะว่ายางรุ่นนี้ครับมีการออกแบบดอกยางแบบใหม่ โดยจะมีตัวป้องกันเสียงรบกวนที่ไหล่ยางทำให้สามารถปิดกั้นเสียงที่เกิดขึ้นตรงกลางหน้ายางไม่ให้ออกมาสู่ภายนอกได้นั่นเอง นั่นทำให้การขับขี่ครับนั้นแทบไม่มีเสียงรบกวนเลย นอกจากนี้ยังได้ความนุ่มสบายในแบบยาง Highway Terrain ราบรื่นในการขับขี่ตลอดเส้นทางอีกด้วยครับ ในการเดินทางรอบนี้ครับผมก็ต้องเจอกับสภาพถนนที่เปียกด้วย แต่การออกแบบของยาง Continental Cross Contact AX6 ครับที่มีร่องยางเล็กแนวขวางหน้ายางเป็นจำนวนมาก ซึ่งร่องยางเล็กๆเหล่านี้ครับจะช่วยให้น้ำเนี่ยที่อยู่ที่บล็อกดอกยางครับเคลื่อนที่ได้เร็วยิ่งขึ้น เท่านี้ยังไม่พอครับ ตัวยางเองยังมีการใช้สูตรเนื้อยางซิลิก้าหรือ silica tread compound ซึ่งโมเลกุลของซิลิก้าในดอกยางนี้ครับจะเป็นโครงสร้างโพลิเมอร์ที่มีคุณสมบัติให้การยึดเกาะถนนเปียกได้ดี จึงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะบนถนนเปียกได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มการเกาะถนนในช่วงพื้นเปียก และยังช่วยระยะเบรกให้สั้นใกล้เคียงกับถนนแห้งอีกด้วยครับ การขับขี่บนเส้นทางออนโรดครับก็หมดลงแล้วครับ นั่นหมายถึงหน้าที่ในการเป็นผู้ขับขี่ของผมก็จบลงแล้วเช่นกันครับ ผมขออนุญาตส่งต่อหน้าที่นี้กับการขับขี่ในรูปแบบออฟโรดต่อไปให้กับพี่เอิร์ธเลยครับ
ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า Continental Cross Contact AX6 ที่ทำงานได้ดีนะครับบนถนน On Road แล้วนะฮะทาง Off Road จะเป็นอย่างไรบ้างตามไปดูกันครับ ยาง All-Terrain ทั่วไปนะครับอาจจะมีข้อจำกัดในการลุยอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ เพราะถูกออกแบบมาให้เพียงลุยได้ในถนนที่มีความขรุขระไม่มากครับ และอาจจะไม่ได้ออกแบบมารองรับกับความคมของหินได้มากสักเท่าไหร่ แต่สำหรับ Continental Cross Contact AX6 ที่ผมใช้งานอยู่นี้นะครับ จะออกแบบมาให้เราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดการลุยได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ นั่นมาจากการออกแบบบล็อกดอกยางให้กว้าง รวมทั้งตัวเนื้อยางที่มีความทนทานสูง จะทำให้การลุยไปในถนนที่มีหินเยอะ ตัวยางจะลดปัญหาติดร่องดอกยางได้ และยังป้องกันการฉีกหรือบิ่นจากการบาดของหินได้เป็นอย่างดี มั่นใจได้ว่าเราจะเดินทางกันอย่างปลอดภัยทุกเส้นทางแน่นอนครับ นอกจากนี้ครับ Continental Cross Contact AX6 นะครับยังมีการออกแบบร่องยางที่ให้แรงยึดเกาะสูง มาพร้อมกับฟันจับขนาดเล็กที่ร่องไหลยางรอบเส้น หรือ gripping teeth นะครับที่จะช่วยป้องกันการลื่นไถลรวมทั้งลายดอกยางแบบเปิดที่จะเพิ่มพื้นที่สัมผัสสูงสุดสำหรับการยึดเกาะถนนแบบออฟโรด เทคโนโลยีการออกแบบยางแบบนี้นะครับจะช่วยให้รถนะครับสามารถยึดเกาะตัวถนนออฟโรด ทั้งแบบถนนลูกรังนะครับหรือถนนหินกรวดได้เป็นอย่างดี ปลอดภัยตลอดเส้นทางแน่นอนครับ นี่แหละครับจุดหมายปลายทางที่ผมกับท็อปนะฮะพาทุกคนนะฮะมาสัมผัส ซึ่งก็เดินทางมากันแบบปลอดภัยและนุ่มสบายด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณยางดีอย่าง Continental Cross Contact AX6 ด้วยครับ
ใช่แล้วครับพี่เอิร์ธสำหรับยาง Continental Cross Contact AX6 นี้ครับก็สามารถครับที่จะใช้งานได้ทั้งบนรถกระบะไม่ว่าจะเป็นแบบตัวธรรมดาหรือรุ่นยกสูงรวมไปถึงครับรถอเนกประสงค์ PPV ที่ใช้งานกันอยู่ทั่วไปด้วยครับแล้วก็ยังรองรับครับการใช้งานทั้งแบบทางเรียบในชีวิตประจำวันหรือแบบทางฝุ่นทางลูกรังทางดินในหลายๆโอกาสอีกด้วยครับ
ได้แล้วครับ ยาง Continental Cross Contact AX6 นะฮะ มีให้เลือกหลายขนาดเลยครับ ตั้งแต่ 15 นิ้วเลยนะ ไปจนถึง 20 นิ้วเลย ใครสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามกับทางร้านตัวแทนจำหน่าย หรือสามารถตรวจสอบเบื้องต้นบนเว็บไซต์ของ Continental โดยตรงเลยก็ได้ครับผม
และนี่ครับก็เป็นทั้งหมดของการเดินทางในครั้งนี้ครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Autodeft ทุกคนด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับก็คงหมดหน้าที่ของผมแล้วก็พี่เอิร์ธแล้วนะครับผมพวกเราต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ